หากินแบบบุฟเฟ่ครับ ปล่อยออกคอก หาเล็มหญ้ากินเอาเอง ฝนลงเม็ดพอมีหญ้าให้เล็มครับช่วงนี้ครับ หมู่นี้กินหญ้าพอแล้วก็อยากมากินเฟี้ยงครับบัดนี้ เฟี้ยงก็ปีนี้อัดเฟี้ยงไว้ 450บ่พอเลยครับบ่พอฝนบ่ทันลงดีอยู่หญ้าบ่ทันพอยาวปานใดแต่ เฟี้ยงเบิดแล้วครับมันงัวมัน ตำคอกเฟี้ยงหมุนเบิดครับ สุดท้ายก็เป็นบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ก็ หากินแบบบุฟเฟ่มักแบบใดก็เอาแบบนั้นโลดนะครับบ่ ตามสบายงัวครับ <laughs> มาเบิ่งทางคอกเลยครับคอกเฮาก็ คอกบ้านๆนี่แหละครับ พอได้มุง กันแดดกันฝนครับ แต่ก่อน ตอน งัวบ่หลายก็สิ คอกมันก็สิอยู่ มันก็สิสุดซื่อประมาณห้างหญ้านี่ครับ ห้างหญ้าก็สิอยู่ทางนอก แต่บัดที่นี้พองัวหลายขยายคอกออกมามันขยายออกทางซีกพุ่นบ่ได้ครับก็เลยขยายออกทางซีกพี่ ห้างหญ้าก็เลยไปอยู่ในคอกงัวครับบัดนี้ ลำบากยามเอาหญ้าเอาเฟี้ยงเอาอาหารให้แล้วครับ ฝุ่นเฮาก็ขายครับก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับเหลือจากขายก็ เอาไปใส่ป่าหญ้าครับ เพราะว่าชาปัญญาฟาร์มก็ปลูกป่าหญ้า 2-3 แปลงครับ พอได้หมุนเวียนให้กินนะครับกัน ผู้ตัดบ่ขี้คร้านครับอันนี้ก็ คอกก็ บ่ได้รักษาความสะอาดปานใดดอกครับแต่ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนี่แหละครับ งัวก็หากินตามอัธยาศัยเลยครับมักหม่องใดแห่นหม่องหันครับ กินอิ่มแล้วยามเว้นก็นอนครับ นอน ตื่นขึ้นก็หาย่างหาเลอย่างกินต่อครับ ก็เลี้ยงสบายครับคอกนี่ครับ บราห์มันแท้ 100% ครับ งัว คอกชาปัญญาฟาร์มนะครับ แต่เพราะว่า แม่พันธุ์ ต้นตระกูลเนี่ย มาจาก ศูนย์เกษตรท่าพระนะครับ ไปประมูล เอาแม่พันธุ์บราห์มันแท้มานะครับ ก็มาพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือ ทับ กับทับหลอดครับ ทับหลอดทับพ่อนอกเบิดครับ ตอนนี้ในฟาร์มก็มีงัวทั้งเบิด 12 ตัวครับ เป็น ตัวแม่เบิดนะครับ เพราะว่า ทับแยกเพศครับ ทับแยกเพศเบิดเลย หลอดละ 3,500 4,000 ก็อดเอาครับ ดีกว่าสิมาลุ้นว่าเป็นบักเถิกครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้าครับ หญ้าแปลงนี้ เฮาก็ ปลูก บ่ได้อาศัย บ่ได้ใช้น้ำหดเด้อครับ ก็สิเป็น น้ำธรรมชาติล้วนๆครับ ก็สิเป็นอาศัยน้ำฝนครับ แต่นี่ฝนเริ่มลงเม็ด มาสองเทื่อ ก็เริ่ม ป่งเขียวๆให้เห็นแล้วครับ จริงๆมันน่าสิยาวแล้วครับ แต่งัวมันตำ ฮั้ว เข้ามากินหญ้านะครับ บ่ได้อยู่บ้าน เพราะว่าปกติก็เฮ็ดงานประจำ มันก็มาเล็มมาแหนมากัดตอ มันก็เลย ขึ้นช้าแน่ครับ ปกติแปลงนี้ก็เป็นแปลง หลักนะครับ ในการที่ สิ ตัดหญ้าให้งัวนะครับ ให้งัวทั้งฝูงนะครับ ค่อยๆตัด มื้อละ 2 คูณ 3 เมตรไปครับ เบิดเดือนก็บ่เบิดครับ คันเป็นหน้าฝนครับ ตัดบ่ทันครับ ตัดบ่ทันเลยครับ ยามแลงก็เอา หัวอาหารล่อเข้าคอกครับ หัวอาหารกับอาหารเม็ด ประมาณ คู่ถังสี ครับ พอเอิ้นเข้าคอกง่ายๆ ช่วงนี้ก็งัวจ่อยแน่ครับ เพราะว่า บ่ได้กินหญ้าสดครับ หญ้าสดเพิ่งมีให้กินอาทิตย์นี้ครับ ฝนเฮาก็ลง นอกนั้นก็คือมีแต่ เฟียงครับ มีแต่เฟียง อย่างเดียวเลย หัวอาหารก็ให้พอล่อเข้าคอกครับ บรรยากาศนะครับ ชาปัญญาฟาร์มครับ คันเป็นช่วงฝนลงก็สิมีหญ้าพอให้เล็มอยู่ครับ อันนี้ฝนลงได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ ตกอาทิตย์ที่แล้วเด้ครับ แต่ก็หญ้าก็เขียวพอให้ได้เล็ม แต่คันบ่ตกเลยก็แห้งโคโลครับ เหลียงเบิดครับ ดินก็ได้ แห้งเบิดครับ พามาเบิ่ง หญ้าปลูกอีกแปลงนะครับ ของชาปัญญาฟาร์มนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ก็ที่ บ่ทันถืกฝนครับปีนี้ครับ สูบน้ำใส่ไปทีเดียวครับ ห้องก็โป่งน้อยเดียวครับ เฮาก็สิมาตัดหญ้าแปลงนี้นะครับ ไปให้งัวครับ แปลงนี้ก็สั้นๆเด้อครับ ได้สูบน้ำใช้ทีเดียวครับก็รอ น้ำ จากฝนครับ แต่ฝนก็บ่ทันตกดีครับปีนี้ครับมีแต่ลิ่นๆมาครับ แต่ก็สูบน้ำใช้ทีเดียวกับพ่อ สิได้ตัดให้งัวกินอยู่ครับพ่อได้เล่มให้งัวกินนะครับ อนาคตก็ว่าสิไปปลูก อีกแปลงนะครับ นี่ปลูกอีกแปลง แปลงข้างล่างนี่ครับ66นี่ครับ แปลงข้างล่าง6กับว่าสิไถปลูกทั้งเบิดนะครับว่าปลูกกะสิ ใจเป้าประสงค์ก็สิว่าไว้ให้เป็นป่าหญ้าของชุมชนนะครับ ถ้ามาตัดหนึ่งล็อกก็คือต้องเอา ปุ๋ยขี้วัวมาใส่นะครับ เพราะว่าอยู่ แถวรอบๆฟาร์ม คนเลี้ยงงัวก็หลายเนาะครับพอถึงเวลานั้นก็บ่มี ไผสิมีหญ้าให้งัวกินนะครับต้องไปแล่นหาซื้อเฟี้ยงต้องอัดเฟี้ยงไว้ต้องไปหาตัดหญ้านำข้างทางครับมันลำบากครับ อยู่พื้นที่ตรงนี้ก็ว่าสิปลูกหญ้าให้เบิดนะครับไว้เป็นหญ้าของชุมชนนะครับ
สนุก ว้าว Oh my god!
เอาละคอยสอนลูกแล้วลงได้เลยลูก
มันหนักหน่วงแล้วค่ะ
โอ้ย หญ้าแห้งครับพี่น้องหญ้า ฝนบ่ตกครับฝนบ่ตกแล้วที่นี่ก็ สูบน้ำใส่บ่ไหวแล้วครับ เปลือง เงินเปลืองน้ำมันครับ ถ้าฝนตกก็บ่ตกแต่ก็สิปล่อยงัว อดปล่อยงัวหิวก็เลี้ยตัวมันครับ สั่นก็ได้ตัด แล้วกวาดเอากะยังดีกว่ามันก็ยังดีกว่าให้มันกินเฟี้ยงครับ ยากเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัว หญ้าครับมีแต่สั่นๆครับ บ่ได้ถือฝน พ่อได้ให้งัวกินกะ ดีก็ไปหา ตัดน้ำขางทางครับ ตัด แล้วก็ สิ หว่านฝุ่นขึ้นเขาครับ เอาฝุ่นมาแลกหญ้า เขาก็เอาหญ้าไปแลกเป็นเนื้อเป็นงัว พอถึงเวลาเขาก็เอางัวไปขายมาแลกเป็นเงิน พับใส่กระเป๋า ครับไปพอแล้วก็ไปครับ พอแล้ว ป่านี่เฮาบ่ใส่เคมีครับบ่ใส่เลยตั้งแต่นี้ครับเพราะว่าดินมัน สิเสียนะครับเพราะว่าดินตรงนี้มันบ่ดีอยู่แล้วครับ แต่การคัน จริงๆคันใหญ่มันงามใส่เฮาใส่ยูเรียสูบน้ำใส่มันงามโพดครับ แต่ดินมันก็สิเสียไปหนาครับอันนี้ก็ใส่วิธีการใส่เอาแต่ ขี้งัวในคอกล่ะครับมาหว่าน โอ้ย เกือบกับขาดพ่อแม่น้อง ระยะรถหนึ่ง พอดีอิ่มครับงัว แม่ เก้าตัว ลูกน้อยสาม ครับไปครับกลับบ้านตอนนี้ครับ บามันเลือดร้อยครับร้อยทั้งคอกแหละครับแต่แห่งมันสิมีช่วงหนึ่งที่ ลูกมันออกมาแล้วลืมข้าวบ่ได้ไปตีบ่ได้ไปเฮ็ดใบ มันก็เลยจนลงก็เลยจนใหญ่แต่ก็ใน คอกเครื่องหนึ่งก็สิเป็น ก็สิมีใบตัวที่ตีเบอร์ก็คือมีใบครับ กันสนใจได้เบิ่งคลิปแล้วสนใจตัวใดกันห้านี่ก็ทักทายเข้ามาทาง YouTube ก็ได้ครับหรือสิทักทายเข้าไปทางเพจก็ได้ครับ เพจ ชาปัญญาฟาร์มบราห์มันเลือดร้อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทั้งช่อง YouTube และทางช่องทางเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวเอายาให้งัวก่อนครับบัดนี้ อย่าด่ามาเด้อครับ อัน สะดวกแบบนี้ครับเอาเพราะว่าห้างหญ้ามันอยู่ในคอกครับตอนนี้ เราสิเอาไปของไปให้มันในคอกก็ได้ครับ มันสิต่ำครับมันตัวใหญ่มันต่ำเลยครับเก็บเด้
อุ้ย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 
เดี๋ยวลูกเจกับลูกจูมาช่วยหน่อยเด้อ
ฝากติดตามช่อง YouTube ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะคะ
ตามช่อง ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ